บ่แล้วดอกพี่น้อง ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้ามื้อนี้หน้าก็บ่ทันได้ล้างแข้วก็บ่ทันได้แปรงจ้าพี่น้อง ตื่นขึ้นมาเตรียมตัวแพ็คของส่งให้ลูกค้า จะบอกว่ามี เอฟ ซี เดินทางมาจากขอนแก่นพี่น้องเอ้ยข่อยก็ว่าแม่นรถผู้ใดคันบักงามบักโกนึงมาจอดหน้าเฮียนข่อย มาซื้อของจ้าพี่น้องมาประเดิมร้านให้เลยจ้าตอนเช้าอีน้อยๆนึงมึงแล่นเข้ามาหยังมึงออกไปเดี๋ยวนี้เลยมึงออกไปเดี๋ยวนี้เลยเออเห็นแขกมาออกมาต้อนรับแขกพร้อมแม่ส่วนแม่เพิ่นก็อุยุอะยะอยู่หั่นนะพี่น้องคะเพราะว่ายามมื้อเช้าบ่ได้ทันได้ล้างฮอดหน้าเลยมาแต่เช้าแต่เช้าก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ามาซื้อของถึงที่ร้านเลยทั้งกิมจิทั้งกรรไกรทั้งกาแฟทั้งข้าวของเครื่องใช้ลิสาก็จัดกาแฟให้ผู้ละแก้วแบบนี้เลยจ้ากินยามมื้อเช้าขอบคุณหลายๆเลยจ้าพี่น้องคะมาแต่กวางแต่ไก่กระดอกกระเดียสิมาชวนข่อยไปกินข้าวป่าพะนะโอ้ยข้าวป่าหยังยามมื้อเช้าเนาะบ้านก็อยู่แถวนี้ล่ะจ้าพี่น้องอยู่บ้านเดียวกันแต่ว่าเพิ่นย้ายไปอยู่ขอนแก่นก็เลยมาเที่ยวบ้านเออก็เลยมาแวะซื้อของซื้อหยังได้ของไปบักหลายหนึ่งเลยจ้าโอ้ยข่อยก็ดีใจแฮงคักที่มีคนมาเยี่ยมมายาม เอฟ ซี ก็ผลัดกันมาเด้อจ้าพี่น้องคะผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลเพิ่นก็แวะเวียนเที่ยวมาเล่นมาหยังนำเรื่อยๆจ้ากะดีใจแฮงจ้าที่บ่มีคนลืมลิสากลับมาอยู่บ้านอยู่ซองก็มีคนมาเล่นมากินตำบักหุ่งมาซื้อของมาหยังนำแบบนี้นะจ้าบางคนก็มาซื้อกิมจิอยู่บ้านมากินมาเล่นนำจ้าโอ้ขอบคุณหลายๆเลยมื้อนี้ได้เงินบักหลายเลยมาซื้อมาอุดหนุนบักคักบักแน่จ้าพี่น้องคะดีใจแฮงจนบ่รู้สิใช้คำว่าดีใจส่ำใดหั้นแหมจ้าพี่น้องที่มีคนฮักคนเอ็นดูเฮาขอบคุณจากหัวอกหัวใจทั้ง เอฟ ซี ที่ได้มาหรือบ่ได้มาเด้อจ้าอันผู้ใดสั่งของสั่งหยังก็รอรับได้เลยเด้อจ้าพี่น้องคะส่วนกระทะย่างเบอร์สามสิบแปดของเฮาก็ทยอยจัดส่งจ้าเพราะว่าของมันเข้ามาได้รับของก่อนปีใหม่ทุกท่านแน่เลยจ้าพี่น้องคะอดใจรอนิดนึงเด้ออย่าพึ่งจ่มอย่าพึ่งฮ้ายเพราะว่าอ้ายตีบส่งของมาแบบทยอยส่งมาหั่นแหมจ้าพี่น้องมันก็เลยมาบ่ฮอดบ่พร้อมกันได้กล่องละสี่ใบห้าใบมันก็เลยอ่าบ่สามารถที่จะส่งพร้อมกันได้ทั้งสี่สิบบ้านเนาะเพราะว่ากระทะสี่สิบใบพุ่นน่ะจ้าพี่น้องรอบนี้ก็เลยบ่อันนี้เนาะอีแม่ข่อยก็เตรียมสาดให้เพิ่นไปกินข้าวป่าอืมอ่าตื่นยามมื้อเช้าขึ้นมาช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปหยังเลยจ้าพี่น้องเคลียร์งานเพราะว่าใกล้จะปีใหม่แล้วพยายามที่จะเฮ็ดงานที่ค้างคาอยู่ให้จบก่อนปีใหม่เนาะจ้าพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเรื่องทุกเรื่องเลยพยายามที่จะเคลียร์ให้เสร็จก่อนปีใหม่พอปีใหม่มาเฮาสิเริ่มต้นใหม่กันเนาะจ้า บ่อยากค้างบ่อยากคาอีหยังที่มันอ่ายังติดๆขัดๆอยู่เพราะว่าปีใหม่เฮาก็อยากเริ่มต้นใหม่เฮ็ดอีหยังใหม่ๆเนาะมีคนถามว่าเป็นหยังคือบ่ไปฮับไอตีบกับแม่ย่ามาก็รอก่อนเด้อจ้าพี่น้องคะช่วงนี้บ่ทันได้สามารถที่จะไปรับผู้ใดมาได้เพราะว่าลิสากะคือเห็นนั่นล่ะจ้ายังติดขัดปัญหาเรื่องการเงินหนี้สินก็ยังบ่ทันได้แล้วอยู่หนี้สินก็ยังเหลือหลายอยู่จ้าพี่น้องก็ต้องทำงานหาเงินไปก่อนเนาะคิดฮอดก็โทรหากันเอาเนาะจ้าไอตีบกับแม่ย่าก็อยากมาอยู่ดอกแต่ว่ามาแล้วเพิ่นก็มีเงินของเพิ่นเนาะบ่แม่นว่าบ่มีเงินแต่มาที่ไทยแล้วเฮาก็ต้อง support เฮาก็ต้องซื้ออ่านู่นนั่นนี่อยู่แล้วจ้าพี่น้องถ้าเฮาบ่มีเงินเลยมันก็น่าเกลียดที่แบบว่าเออบ่ออกอีหยังเลยเนาะจ้าก็ประมาณนั้นล่ะอืมลิสาก็เห็นบ่มื้อนี้ก็เอากาแฟให้อ่าเทศบาลเพิ่นมาเก็บขยะพร้อมเนาะหลังจากที่อ่าเขาเจ้ากลับบ้านแขกกลับบ้าน เอฟ ซี กลับบ้านแล้วแล้วก็นี่เลยแม่ข่อยก็เฮ็ดแต่แนวกินพี่น้องมันสิลดได้จั่งใดหุ่นข่อยถามดูแต่ละมื้อแต่ละเว็นชวนกันเฮ็ดแต่แนวกินแหมไทเจ้าเอ้ยค่ำมาแลงมาก็ชวนกันแล้วบ่ายมาก็ชวนกันแล้วแหมพี่น้องบ่อึดแนวอยากแนวกินโอ้ยคนสิลดหุ่นก็จอบแต่สิลดคนสิเฮ็ดก็จอบแต่สิเฮ็ดพี่น้องเอาจ่อยก็จ่อยบ่จ่อยก็บ่จ่อยนั่นล่ะบ่เป็นหยังดอกอ่ะแนวมีแต่แนวแซ่บๆเนาะนั่นล่ะจ้าพี่น้องอ้ายตีบก็คอยส่งข้าวส่งของมาให้ลิสาฟ้าวเร่งคือกันเร่งของจนทะเลาะกันจ้าพี่น้องลิสาก็เร่งไอ้ตีบแฮงว่าให้ฟ้าวส่งมามันสิบ่ทันปีใหม่ไอ้ตีบนี่ก็คือเข้าใจอยู่ว่าเร่งแต่คือของมันบ่มีของก็รอเขาบ่ทันได้มาส่งทางพุ่นคือกันมันก็เลยช้าโอ้ยก็บ่เป็นหยังจ้าพี่น้องอะบ่เป็นหยังข้อยก็ลดหุ่นท่าอันศูนย์ก็ศูนย์แต่ว่าก็เฮ็ดหยังบ่ได้จ้าพี่น้องก็ต้องรอเนาะอันลิสาตั้งใจสิลดหุ่นก็พยายามที่จะลดนี่จ้าเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องสลายไขมันบ่จะบอกว่าใช้ดีแฮงนะจ้าพี่น้องคะเอามาลองเบิ่งก็คือสำหรับคนที่บ่มีเวลาออกกำลังกายบ่มีเวลาไปแล่นไปหยังเนาะเครื่องนี้ก็คือใช้ได้ดีอยู่จ้าพี่น้องแล้วเขาจะกินน้ำเต้าหู้แบบนี้ซุมื้อเลยมื้อละแก้วบ่หิวจ้าพี่น้องเหมือนมันคุมหิวไปในตัวน่ะบ่หิวข้าวหิวน้ำเลยควบคู่กับการออกกำลังกายของเฮาแล้วก็อันนี้ของเฮาเนาะก็ค่อยๆลดไปเนาะจ้าพี่น้องบ่เป็นหยังดอกลดช้าแต่ก็ลดนะไม่เป็นไรหรอกก็สร้างหัวปอดมันสี่สิบแล้วได้ส่ำนี้ก็พอดอกพุงโอโยขาดแต่พุงจ้าพี่น้องหลังจากที่เฮ็ดอีหยังแล้วเรียบร้อยส่งของส่งหยังข้อยก็มาเฮ็ดอันเทนจังชิเกเนาะจ้าพี่น้องต้มซุปเทนจังแกงเทนจังกินกับข้าวแบบนี้เลยเมนูเกาหลีจะบอกว่าแซ่บแฮงส่วน เอฟ ซี ที่บอกว่าจะได้รับรางวัลหนูก็ทักไปแล้วเด้อจ้าพี่น้องรอเพิ่นส่งที่อยู่มา จำนวนห้าคนได้รับของตามนี้เลยเนาะ รอเพิ่นตอบกลับมาจ้าพี่น้องคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีการติดต่อกลับมาเลยเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่จะมาร่วมเฮ็ดร่วมเล่นเกมนำกันเด้อ ผู้ใดอยากได้กิมจิใส่ปีใหม่ฟ้าวทักมาได้เด้อจ้าพี่น้อง มีพร้อมส่งซุมื้อเลย บ่ว่าสิเป็นกิมจิผักกาด กิมจิต้นหอม หัวบู หรือแตงกวาจ้า เฮ็ดใหม่ๆสดๆส่งซุมื้อเลยจ้า ไปฮอดอาจจะเปรี้ยวแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เพราะอากาศบ้านเฮาน่ะมันฮ้อน ผู้ใดอยากได้อิหยังทักมาหาลิสาได้เลยจ้า มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลาย ฝากขอบบุญขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ ใกล้สิปีใหม่แล้ว ก็สิทยอยฟ้าวส่งของให้จบก่อนปีใหม่ บ่อยากให้มีออเดอร์ค้างคาไว้เนาะจ้าพี่น้องคะ ผู้ใดที่ติดค้างอิหยังก็ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งฮ้ายอย่าเพิ่งด่ากันเด้อ ลิสาก็ฟ้าวที่สุดแล้วจ้า อยากส่งของให้สุผู้สุคนให้มันครบ แต่ทางไอ้ตีบกะเร่งหาของมาให้อยู่จ้าพี่น้องคะ ยังมาไม่ครบ แต่จะเร่งให้จบก่อนปีใหม่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าค่ะ